ปลอมกันนะเห็นไหมสนิมแท้สีเขียวเห็นไหมทองแดงฮะแล้วเป็นสนิมเขียวสนิมเขียวยันสนิมหยกถ้าอายุมากขึ้นจะเป็นหยกเลยเห็นไหมดูเอานะฮะแล้วความซับซ้อนเนี่ยคุณลองดูนะเนี่ยนี่ยุค ยุคกลางเกือบปลายเห็นไหมเนี่ยจะมีอย่างนี้ยิ่งถ้ายุคลึกๆเนี่ยดูนะดูดีๆนะฮะเดี๋ยวเทียบให้ยิ่งยิ่งลึกเนี่ยคุณยิ่งเห็นชัดเนี่ย เห็นไหมความบอบช้ำโลหะยิ่งเยอะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมความซับซ้อนโลหะยิ่งเยอะเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูอีกองค์ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวดู เนี่ยยุคต้นเหมือนโทษนะเมื่อกี้เมื่อกี้เอาพิมพ์นิยมมาเนี่ยยุคปลายุคต้นพิมพ์ขี้ตามาเหมือนกันเนี่ยคุณลองดูดิ เนี่ยยิ่งลึกความซับซ้อนโลหะความแห้งหดรัดตัวยิ่งเยอะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย มันตายตัวเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคุณจับหลักตรงนี้ไว้ให้ได้เลยเห็นไหมเนี่ย แต่อันดับแรกคือยุคปลายๆก็จริงอ่ะยุคกลางยุคปลายเนี่ยยังไงก็ต้องมีความซับซ้อนโลหะต้องมีความแห้งด้านต้องมีนึกออกไหมยิ่งลึกมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งแห้งด้านมากเท่านั้นเห็นไหมความซับซ้อนโลหะยิ่งมากเท่านั้นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคุณจะบอกเป็นหนังไก่หนังอะไรก็ได้หมดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือยุคต้นอันนี้คือยุคต้นเลยนะฮะเห็นไหม คราบไข่นี่เป็นก้อนๆเลยไหมเนี่ยนี่ยุคต้น ของพิมพ์ชาวบ้านนะฮะยุคต้นนะฮะเนี่ยนี่คือยุคต้นเลยยุคแรกๆของช่างชาวบ้านเลยฮะเนี่ยให้คุณดูเห็นไหมเนี่ย ของเก่ามันต้องเก่าอย่างนี้ฮะเห็นไหมฮะเนี่ย ต้องเก่าอย่างนี้ เห็นไหมครับเนี่ยยุคต้นโลหะจะแห้งแล้วความแห้งด้านเห็นไหมเป็นหนังคางคกเลยหนังคางคกหนังไก่ก็ได้คือไขแบบธรรมชาติดูนะฮะเนี่ยเนี่ยพระสังเกตดูไหมที่เขามาไล่กันเนี่ยกับพระที่ผมให้ดูอยู่เนี่ยเห็นไหมทำไม มันถึงต่างกันเยอะเลยทำไมร้อยกว่าปีไม่มีไขเลยเห็นไหมหรือว่ามีไม่มีความเสื่อมไม่มีเป็นสนิมไม่เป็นสนิมเลยเห็นไหมแต่อันนี้จะเป็นสนิมเห็นไหม เห็นไหมนี่คือความต่างไงที่เขาไม่เป็นสนิมแล้วก็ตึงคมน่ะเป็นเพราะพระฉีดไงฮะเข้าใจไหมฮะเป็นโลหะใหม่ เข้าใจยังครับเป็นโลหะใหม่โลหะยังไม่ถึงร้อยกว่าปีไงมันเลยไม่เป็นสนิมเห็นไหมเนี่ยโลหะที่เป็นสนิมร้อยกว่าปีเนี่ยมันต้องมีเนี่ยเห็นไหมความบอบช้ำเชิงกายภาพเห็นไหมเนี่ย ความซับซ้อนเชิงโลหะเห็นไหม โลหะต้องมีความซับซ้อนเห็นไหมฮะที่ผมบอกไง อุณหภูมิ จุดหลอมละลายไม่เท่ากันการเย็นตัวเลยไม่เท่ากันนึกออกไหมพอมันเป็นชั้นๆปุ๊บพอเสื่อมปุ๊บมันก็เสื่อมไม่เท่ากันอีกเข้าใจป่ะเห็นไหมเนี่ยคุณทิ้งไปหมดเลยสิบถึงสามสิบปีสี่สิบปีมาเนี่ย ตั้งแต่คุณเล่นกันมาเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าพระฉีดเกือบทุกเพจเลยหลายเพจมากผมดูแล้วเนี่ยฮะ เอาพระฉีดมาเล่นแล้ว พุทธคุณหลวงพ่อเงินนะที่คุณหากินกับกับพระอยู่แล้วเนี่ยหลวงพ่อเงินน่ะทำไมคุณไม่เอาพระแท้มาเล่นล่ะครับผมไม่สนใจเรื่องราคานะฟังดีนะจะราคาหลักล้านสิบล้านแล้วแต่เลยฮะแต่สิ่งสำคัญ ต้องเป็นพระแท้และเป็นพระที่หลวงปู่ปลุกเสกนะฮะไม่ใช่พวกคุณปลุกเสกกันเองนึกออกไหมฮะไม่ใช่พวกคุณ สอนในสิ่งที่ผิดนะฮะ ต่อไปมันคืออะไรในเมื่อมันไม่ใช่ของแท้ มันก็เละวงการมันก็เละนึกออกไหมฮะเหมือนกันทองคำไม่ใช่ทองคำแท้วันหนึ่งมันก็ต้องลอกนึกออกไหมฮะ แล้วคุณเห็นไหมทุกวันนี้สมเด็จวัดระฆังขายไม่ออกแล้ว ครับสวัสดีครับกลับพบอีกครั้งแล้วครับกับการศึกษาเรียนรู้พิมพ์ตำหนิเนื้อพระตามตำรานะครับอย่างที่บอกแล้วครับหลวงพ่อเงินนั้นสร้างมา ร้อยกว่าปีนะฮะแต่ว่าในตำรานั้นเพิ่งสี่สิบกว่าปีเพราะฉะนั้นยังมีพระ นอกตำราแล้วก็ หลากหลายเนื้อหลากหลายเนื้อนะฮะหลากหลายพิมพ์อีกเยอะนะครับแต่เดี๋ยวพยายามจะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะแต่สิ่งสำคัญคือให้ดูก่อนนะว่าเป็นไงในในตำราดูสิครับว่า แค่เฉพาะแค่ตำราเนี่ยก็ยังหลากหลายเนื้อได้ไหมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูคร่าวๆนะฮะ นี่ดู ดูก่อนนะครับ เปิดยากนิดนึง นะครับเปิดยากนิดนึง เห็นไหมเดี๋ยวนะขยับให้ดู ขออนุญาตนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่า นะครับ ครับวันนี้เราจะนำเสนออะไรบ้างใช่ไหมฮะวันนี้เดี๋ยว วันนี้อย่างที่บอกนะครับว่า อ่าเราเราจะมาให้เพื่อนๆดูกันเพื่อนๆจำได้ไหมว่า พระพระของบรรดากลุ่มที่ขายพระ อ่าว่าเนื้อเหลืองอมเขียวเนี่ยเนื้อเหลืองอมเขียวนะฮะที่ขายปัจจุบันเนี้ยองค์ละราคาเท่าไหร่แปดล้านสิบล้านมันเห็นพูดกันฮะ ลองดูซิว่า เนื้อเนื้อของเขาเนื้อโลหะของเขาเนี่ยเนื้อของพ่อเงินเนี่ยที่ขายกันอยู่เนี่ย มันทำไมถึงยัง ตึงยังคมอยู่เลยแล้วก็ทำไมถึงต้องมามาตำหนิที่ขาอยู่ด้วยยังมีตำหนิชี้ตำหนิกันอยู่เลยฮะ เออยังทำไมตำหนิยังมีตำหนิอยู่เลยผมก็เลยจะเปรียบเทียบให้ดูว่าระหว่างพระอายุเป็นร้อยปีเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมพระอายุร้อยปีเนี่ย มันจะไม่มีความเสื่อมเลยเหรอฮะผมผมสงสัยนะอันนี้ผมสงสัยเพื่อนๆลองคิดตามดูนะหลับตาและคิดตามดูอ่ามีสตินะฮะฟิตสติฟิตปัญญานะฮะคิดตามดูนะฮะ เพราะโดยธรรมชาติเนี่ยของทุกอย่างบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่าง เมื่อมีการเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย ก็ตั้งอยู่ตั้งอยู่เสร็จปุ๊บจะเดินสู่ความเสื่อมถูกไหมแล้วก็ความสูญสลายไปถูกไหมครับ ฉันใดฉันนั้นของทุกอย่างแม้แต่ ทองคำก็เหมือนกันเพชรก็เหมือนกัน ตั้งทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย อายุร้อยกว่าปีเนี่ย ก็จะมีฝุ่นมีคราบจากความใสฟิ้งเลยเนี่ยเป็นเพชรนะฮะ หรือว่าทองก็แล้วแต่ก็จะถูก ปกคลุมไปด้วยผ่านกาลเวลาร้อยกว่าปีนะฮะ ผ่านฝุ่นเจอฝุ่นเจออะไรปกคลุมหมดความใสก็หดหายไปถูกไหมฮะเวลาจะนำมาใช้ใหม่สังเกตดูไหมทองคำเก่าๆของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราอะหรือของคุณแม่ก็แล้วแต่เพชรก็เหมือนกันก็ต้องมาล้างมาถูมาทำใหม่ของทุกอย่างถูกไหมครับ ของทุกชนิด มันเป็นหลักกฎไตรลักษณ์กฎตายตัวอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่แต่ฟังดีนะ มันมีกลุ่มบางกลุ่มที่ขาดหิริและโอตตัปปะ คือไม่มีความเกรงกลัว มีความสะดุ้งกลัวต่อบาปเลย ไอ้กลุ่มที่ขายพระปัจจุบันเนี้ย นะครับ พยายามปัด ปัด ปัดทิ้ง หลวงพ่อเงินแล้วก็พระสมเด็จวัดระฆังหรือพระทุกชนิด ปัดทิ้งหมดเลย พยายามทำเขาเรียก demand supply การตลาดอย่างเดียว เพื่อให้เหลือน้อย นึกออกไหมฮะเพื่อให้เหลือน้อยแล้วเอาเงินเป็นตัวล่อว่าหลอกประมาณว่าซื้อซื้อแต่จริงไม่ได้ซื้อแล้วครับ เพราะมี โรงโรงงานสั่งทำอยู่แล้วนึกออกไหมฮะ แล้วก็บอกว่าถ้ามีอย่างนี้ผมรับซื้อเลยแปดถึงสิบล้านถ้ามีอย่างนี้ผมรับซื้อเลยนะฮะพระหลวงพ่อเงิน นะครับ ผมรับซื้อเลยครับตำหนิอย่างนี้ ผมก็ต้องมาถามอีกว่าไอ้พระเนื้อตึงๆอย่างนั้นน่ะ มันไม่มีความเสื่อมเลยเหรอ คุณลองดูที่บ้านคุณก็ได้ไปต่างจังหวัดดูก็ได้ สังกะสีที่บ้านน่ะ มันยังเป็นสนิมเลย ไม่ต้องถึงร้อยปีหรอกครับมันยังเป็นสนิมเลย โลหะก็เหมือนกันคุณลองไปดูสิ ก๊อกนงก๊อกน้ำน่ะอะไรที่มันเป็นโลหะคุณลองไปดูสิ มันมีความเสื่อมไหม คุณคุณลองหลับตาพิจารณาดูจริงๆว่ามันมีความเสื่อมไหมเพราะฉะนั้นที่คุณมาอ้างกันว่าต้องตึงต้องคม ตึงคม มีตำหนิอย่างงู้นอย่างนี้ มันเป็นไปได้ไหมครับ เพราะว่าพระหล่อโบราณเนี่ย มันจะให้เหมือนกันเหมือนที่คุณบอกว่าถ้ามีอย่างเงี้ยผมรับเช่าเลยเนี่ยต้องเหมือนกันเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมในเมื่อหุ่นเทียนเนี่ยการขึ้นรูปหุ่นเทียนแล้วมันก็ไม่เท่ากันแล้วนึกออกไหม แล้วความยุบตัว คุณจะมาชั่งน้ำหนักอีกยุบตัวส่วนต่ำส่วนสูงเนี่ย มันก็ไม่ได้อีกเพราะอะไรเพราะเวลา ทามูลงัวเนี่ยทาหนาที่บอกนะฮะทาหนา หนามากๆความความความชัดของพิมพ์นะก็น้อยลงอีกหรือกดหุ่นเทียนเนี่ยกดหนักกดเบาก็มีผลอีกความชัดตื้นชัดลึกจะทำให้เกิดความชัดตื้นชัดลึกทันทีเลยแล้วเวลาเทโลหะลงไปเลยเนี่ยการยุบตัวการเซตตัวของโลหะก็มีผลอีกนึกออกไหมฮะ แต่วันนี้ที่จะมาพูดเนี่ยให้ เอฟ ซี ได้ฟังหรือว่าให้ เอฟ ซี ได้ดูเนี่ยให้ดูซิว่าพระที่เขามาไลฟ์กันเนี่ย องค์แปดล้านสิบล้านเนี่ย มันทำไมไม่เหมือน พระ ที่เก่าโดยธรรมชาติเลยล่ะ มันทำไมถึงต้องมาตึงมาคมมาชี้ตำหนิได้อะแล้วทำไมต้องมาเหลืองอมเขียวด้วยนะ ฟังฟังและพิจารณาเอานะฮะ ผมพูดเรื่อง กฎของธรรมชาตินะครับ ส่วนคนเหล่านั้นเขาจะไม่มีหิริและโอตตัปปะแต่ผมมั่นใจว่า เขาขายพระปลอมฮะผมมั่นใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเอามาแช่น้ำส้มสายชูได้เลยฮะ ตอนนี้คุณจะไม่ชอบผมหรือไงก็ช่างนะฮะผมพูดความจริงไปแล้วผมไม่ได้หวังให้พวกคุณมาชอบผมต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ ผมพูดตามหลักความเป็นจริงเพื่อเพื่ออะไรรู้ไหมฮะ ให้อนุชนรุ่นหลังได้มีโอกาสได้ศึกษาคุณจะบอกว่าผม โอ้โหทำดีเหลือเกินเป็นคนดีเหลือเกิน ไม่เกี่ยว ผมไม่สนใจหรอกฮะ ทำดีย่อมได้ดีฮะกรรมุนาวตีโลโกสัตว์โลกล้วนเป็นไปตามกรรมนะครับส่วนไอ้พวก ทำชั่วแบบนี้แล้วแต่คุณเลยฮะคุณก็เตรียม รับวิบากเอานะครับนะครับรับวิบากเอาแล้วทำไมผมจะต้องมามาพูดอย่างนี้ด้วย ไม่พูดได้ยังไงฮะเพราะอะไรเพราะว่า ตอนนี้หลายเพจเลยฮะ เอาพระฉีดมาเล่นให้เป็นพระแท้แล้ว พระแท้ๆยุคต้นของหลวงพ่อเงินเนี่ยยุคต้นยุคกลางยุคปลาย แทบสูญพันธุ์หมดเลย นึกออกไหมฮะคุณทิ้งไปหมดเลยสิบถึงสามสิบปีสี่สิบปีมาเนี่ยตั้งแต่คุณเล่นกันมาเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าพระฉีดเกือบทุกเพจเลยหลายเพจมากผมดูแล้วเนี่ยฮะ เอาพระฉีดมาเล่นแล้ว พุทธคุณหลวงพ่อเงินน่ะที่คุณหากินกับกับพระอยู่แล้วเนี่ยหลวงพ่อเงินน่ะทำไมคุณไม่เอาพระแท้มาเล่นล่ะครับผมไม่สนใจเรื่องราคานะฟังดีนะจะราคาหลักล้านสิบล้านแล้วแต่เลยฮะแต่สิ่งสำคัญ ต้องเป็นพระแท้และเป็นพระที่หลวงปู่ปลุกเสกนะฮะไม่ใช่พวกคุณปลุกเสกกันเองนึกออกไหมฮะไม่ใช่พวกคุณสอนในสิ่งที่ผิดนะฮะ ต่อไปมันคืออะไรในเมื่อมันไม่ใช่ของแท้ มันก็เละวงการมันก็เละนึกออกไหมฮะเหมือนกันทองคำไม่ใช่ทองคำแท้วันหนึ่งมันก็ต้องลอกนึกออกไหมฮะ แล้วคุณเห็นไหมทุกวันนี้สมเด็จวัดระฆังขายไม่ออกแล้วรอกันคืนหมดแล้วถูกไหมฮะเพราะอะไรเพราะคุณขายพระคุณเอาสมเด็จมาเล่น สมเด็จพระก็ตึงอีกเหมือนกันตึงหนึบไม่มีเลยความบอบช้ำความแห้งความระเหยของน้ำประสานของมวลสารไม่มีอีกเหมือนกัน เหมือนกันฉันใดฉันนั้น พระทุกชนิดที่พวกคุณเล่นกันน่ะตึงหมดเลยนะฮะผมซื้อหนังสือพระลองมาดูว่าพวกคุณเล่นกันยังไงบ้างไอ้พวกนิยามก็แสบๆทั้งนั้นเลย นิยามผมดูในพระในในที่คุณเอามานั่นกันขายหนังสือเล่มละพันกว่าบาท ฝ้าขาวเท่ากันหมดเลย ฝ้าขาวคืออะไรก็คือไอระเหยที่ผสมมวลสารที่อยู่ภายในเท่ากันหมดเลยเรียบไปหมดสมเด็จอะไรเรียบไปหมดเลยความยุบย่นย่อความแห้งหดรัดตัวความแห้งกร้าน แห้งด้าน ของผิวโลอ่าผิวของผิวเนื้อพระไม่มีเลยนึกออกไหมฮะ นี่คือความอัปยศความอดสูที่สุดแล้วฮะแย่มากนึกออกไหมฮะคือแย่มากต้องบอกว่า reset กันใหม่เลยฮะกลายเป็นว่าเล่นของปลอมมาทุกวันนี้นึกออกนึกออกไหมฮะแล้วมันจะเจริญได้ไงรุ่นลูกหลานจะไปศึกษาอะไรครับในเมื่อพวกคุณเล่นของปลอมอ่ะ ไม่มีหิริและโอตตัปปะความเกรงกลัวความสะดุ้งกลัวต่อบาปเลยนึกออกไหมฮะ เตรียมตัวนะฮะไร้ๆพระอยู่ยังร้อนแล้วฮะเตรียมตัวนะฮะนรกถามหาแล้วนะฮะให้รู้กันไว้นะฮะเพราะฉะนั้นและพวกที่มา เขาพยายามมาติ๊กไม่เห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยคุณไปเถอะครับไปเพจไหนก็ไปนะฮะ นะไปเพจไหนก็ไปผม ผมต้องการคนที่มีศรัทธา ไปกับผมนะฮะ นะฮะไปกับผมแต่ถ้าคุณยังคิดว่าจะเล่นพระตามตามเซียน แล้วแต่คุณเลยเพราะผมพูดไปหลายเทปแล้วว่าเขาไม่ซื้อพวกคุณหรอกครับผมพูดหลายครั้งแล้วเขาไม่ซื้อหรอกครับมีพระดีมีพุทธคุณดีคุณเก็บไว้เถอะครับมันจะเป็นสิริมงคลของของตัวพวกคุณเองนะฮะ พระมันไม่ว่าจะเป็นพระชนิดไหนก็ช่างครับมันไม่มีหรอกครับเกิดขึ้นเนี่ย ตั้งอยู่แล้วมันจะไม่เดินสู่ความเสื่อมอะรอยยุบย่นย่อความแห้งหดรัดตัวมันจะไม่มีเลยเป็นไปไม่ได้หรอกครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินชินผงนะฮะต้องมีเหมือนกันหมดนะฮะไอ้พระประเภทตึงตึงคมคมเหลืองอมเขียวเท่านั้นความกว้างเท่านี้น้ำหนักเท่านี้ รวมทั้งไอ้รอยตัดด้วยครับไอ้ตัวตัดอะ ไอ้ตัวตัดด้วยพูดนิดนึงหน่อยไอ้ตัวตัดเนี่ยผมพูดเสมอเลยตัดหญ้ายังมีหญ้ายังไม่คมเลยตัดไปเรื่อยๆยังไม่คมเลยฮะไปเจอก้อนหงก้อนหินมั่งยังไม่คมเลยเอาแค่ก้อนหินนะไม่ต้องไม่ต้องเหล็กนะ ตัดเหล็กกับเหล็กชนกันอ่ะมันจะคมไปได้ไงฮะไอ้อุปโลกขายความต่างอ่ะไอ้พวกนี้ทั้งนั้นเลยฮะมาทางเดียวกันหมดนะฮะไอ้พวกนี้ถือว่ามาทางเดียวกันหมดเขาเรียกขาดหิริและโอตปะนะฮะคือขาดความเกรงกลัวความสะดุ้งกลัวต่อบาปนะฮะใจหยาบมากนะฮะใจหยาบตรงไหนชั่วมากชั่วตรงไหน เอาพระหลวงปู่ปัดทิ้งหมดเลยนะฮะไม่มีความรักความศรัทธาจริงๆเลยทำมาหากินกับพระแท้ๆนะฮะ ยังมาปัดพระพิมพ์พระทิ้งทั้งสมเด็จเอ่ยหลวงพ่อเงินเอ่ยปัดทิ้งหมดเลย บอกสร้างมาได้แค่ห้าร้อยองค์เนื้อทองคำก็ไม่มีแก่ทองคำเป็นเก๊หมดลงรักก็ไม่มี ปัดทิ้งหมดเลยต้องบอกว่าชั่วมากตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วนะฮะเริ่มแล้ว เริ่มเป็นอะไรกันบ้างแล้วนั่นคือวิบากกรรมนะฮะคุณรับไปวันนี้ผมจะให้ดู สิบนาทีแล้วให้ดูระหว่างพระที่เขาเล่นกันเนี่ยเนื้อเหลืองอมเขียวปัจจุบันเนี่ยที่ฮิตๆอยู่เนี่ยดูซิมันมีพระของเซียนบางคนเล่นกันอยู่ทุกวันเนี่ยไอ้แปดล้านสิบล้านอ่ะ เนื้อโลหะมันทำไมตึงคมอย่างเดียวเลยมันทำไมไม่มีความยุบย่นย่อความแห้งหดรัดตัวเหมือนคนแก่เลยทำไมไม่มีเลยฮะฝากไปถามด้วยนะเล่นพระกันนะนะอ่ะเดี๋ยวคุณมาดูพระอ่ะพระปลอมก่อนแล้วเดี๋ยวดูพระจริงผมจะเทียบให้ดูนะฮะดูแล้วพิจารณาไปนะฟิตสติฟิตปัญญานะฮะจะไม่โดนถูกหลอกนะครับฟิตให้มากๆนะอ่ะมาดูองค์แรกก่อนเดี๋ยวใส่มาโครให้นะครับ เวลาผมดุว่าพวกคุณมากคุณพวกคุณไม่ต้องอะไรกับผมหรอก นะ ผมทำด้วยความหวังดีพวกคุณนะครับ นะ เนี่ยดูองค์แรกนะครับเนี่ย ลักษณะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยเขาทำปลอมนะเนี่ยอันนี้ของปลอมนะ เห็นไหมความบอบช้ำ เห็นไหมเดี๋ยวก่อนดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงไล่ก่อนไล่เหลืองไล่เนื้อองค์นี้ก่อนเหลืองอมเขียวก่อน ไล่ไล่องค์นี้ก่อนให้ดูก่อนนะเนี่ยพระเหลืองอมเขียว คล้ายๆจะเป็นเหลืองอมเขียวเห็นไหม เนี่ยพระทำเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย โลหะยังตึงอยู่เห็นไหมครับเห็นไหม ดูไปก่อนนะเห็นไหมตะเข็บ ร่องรอยตะเข็บเห็นไหมครับชัดเจนมากเห็นไหมฮะพระยังไม่ถึงอายุจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยพระยังไม่ถึงอายุฮะจะตึงและคมนะฮะเพราะเป็นโลหะใหม่นะฮะจำไว้ดีๆนะเป็นโลหะใหม่โลหะที่ยังไม่ได้สกัดแล้วอายุยังไม่ถึงร้อยปีนะฮะถ้าร้อยกว่าปีแล้วจะไม่ตึงไม่คมนะฮะเห็นไหมเนี่ย ไอ้วงวงวงปั่นนะลูกวงเดือยฮะปั่นเห็นไหมครับเห็นไหมชัดเจนนะฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมจะตึงตึงแล้วเห็นไหม ด้านหลังเห็นไหมครับเห็นไหม จะตึงมากเพราะโลหะยังใหม่อยู่นะครับโลหะยังใหม่อยู่อันนี้ถือว่าพื้นๆนะฮะปลอมพื้นๆนะฮะปลอมพื้นๆนะครับ ถือว่าทำปลอมพื้นๆนะฮะ นี่ปลอมพื้นๆเลยเห็นไหมฮะรอยตะไบยังคมอยู่เห็นนะ อันนี้จบเลยฮะลูกปั่นนะครับโอเคนะหนึ่งองค์นะฮะ หนึ่งองค์แล้วนะฮะเดี๋ยวจะเทียบที่หลังนะฮะ อ่าองค์ที่สอง องค์นี้องค์นี้จะขึ้นมาหน่อยเลเวลดีขึ้นมาหน่อยแต่เนื้อโลหะ เนื้อโลหะที่ผมส่องแคบๆดูนะฮะบางจุดนะทำทำบางจุดนะแต่บางจุดยังไม่ผ่านนะฮะคือทำตามุ้งแต่ตามุ้งเล็กๆน้อยๆนะฮะเล็กๆน้อยๆนะฮะ ยังไม่เด่นชัด นะฮะเล็กๆน้อยๆยังไม่เด่นชัดนะฮะ ยังไม่เด่นชัดนะฮะ อันนี้ของน้องชายส่งมาให้ดูนะฮะ ปลอมคาร์บอน นะฮะผิวไฟนะฮะแล้วก็ตามุ้งแต่ตามุ้งจางมากนะฮะจางๆมากนึกออกไหมฮะแล้วโลหะสดเห็นไหม สดและตึงเดี๋ยวโทษนะเดี๋ยววายให้นิดนึง เดี๋ยวแคบไปหน่อย เห็นไหมตามุ้งยังไม่โผล่โผล่ไปบางจุดแต่มันเล็กน้อยมากถ้าถ้าพระถึงอายุจริงเนี่ย ความซับซ้อนโลหะจะทั้งองค์ฮะไม่ใช่เฉพาะจุดนะครับไม่เฉพาะจุดแต่โลหะอันนี้ยังตึงอยู่เห็นไหมครับปลอมคาร์บอน ปลอมคาร์บอนนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ปลอมคาร์บอนนะ อันนี้ผมเช็คดูแล้วในกล้องอาจจะยังไม่เห็นนะฮะไม่เห็นมากนะฮะแต่ผมเช็คดูแล้วฮะ เนี่ยมันมีมันมีตามุ้งเหมือนกันแต่เป็นบางจุดนะฮะ ขึ้นผิดลักษณะฮะขึ้นผิดลักษณะเอาเป็นว่าไม่ถึงนะฮะยังสดอยู่นะครับยังไม่ถึง ยังไม่ถึงองค์เนี้ย ฮะยังไม่ถึงนะฮะอันนี้น้องชายมาให้ดูอีกทีนึงน้องชายส่งมาให้ดูนะฮะ นะตามุ้งจางๆเดี๋ยวนะผมก็ ดูนิดเดี๋ยวนะจะแคบให้ดู โทษนะครับจะแคบให้ดูตามุ้ง เดี๋ยวนะครับปลอมตามุ้งเหลี่ยมไหนไม่รู้ มันจะขึ้นมาจางๆนะฮะแต่โลหะยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงยุคนะฮะ ปลอมขึ้นมาจางๆนะฮะปลอมมาจางๆ ปลอมตามุ้งนะฮะอันนี้ถือว่าทำ ของทำออกมาได้ดีนะฮะนะมันมีอยู่จุดที่ผมเห็นมาแล้วอันนี้ผมส่องตั้งส่วนตัวเลยนะฮะแต่เป็นการปลอมขึ้นมานะ นี่พระน้องชายส่งมาให้ดูนะฮะ นะครับ ส่งมาให้ดูพระทำนะฮะเห็นไหมเนื้อยังตึงอยู่ด้านหลังตึงนะตึงตึกเลยถ้าเทียบกับของที่ถึงอายุนะจะไม่ใช่อย่างนี้นะฮะเห็นไหมตึงแล้วคมเขาใช้ ใช้นะเซาะอีกทีนะฮะเห็นไหมเซาะเป็นลอนๆเลยไหมเซาะเป็นลอนๆเลยใช้เหล็กเซาะอีกทีนะฮะเซาะให้เป็นลอนๆนะฮะเห็นไหมฮะ ไม่ผ่านนะครับ แต่อันนี้จะดูง่าย อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยความบอบช้ำเห็นไหมครับอันนี้ดูเหมือนเยอะเห็นไหมครับความบอบช้ำเห็นไหม แต่โลหะยังตึงอยู่นะเห็นไหม เห็นไหมครับอันนี้ความบอบช้ำปลอมโครงสร้างนะฮะ นี่ปลอมโครงสร้างและปลอมโครงสร้างและปลอมผิวด้วย ปลอมโครงสร้างและปลอมผิวด้วยเห็นไหมครับแต่โลหะยังตึงอยู่ความพยายามทำให้บอบช้ำเยอะหน่อยแต่ มันไม่ถึงคือไม่ถึงนะฮะปลอมผิวไฟด้วย เห็นไหมครับเห็นไหม โลหะยังตึงอยู่นะฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูจุดจบนี่เห็นไหมครับเห็นไหมรอยสดอยู่เลยรอยตะไบไหมสดเลยไหมชัดเจน ร่องยังคมอยู่ฮะ มือจับนี่แทบจะบาดมือเลยฮะเห็นไหมฮะนี่ไม่ถึงนะฮะ เห็นไหมอ่าองค์นี้อีกองค์หนึ่งกี่นาทีแล้วสิบห้าแล้ว เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมอันนี้นี่ปลอมชัดเจนง่ายๆเลยนะนี่ปลอมง่ายๆเลยนะ อันนี้ง่ายมากนะครับนะตึงกันหมดโอเคให้ดูองค์จริงเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับดูองค์จริง อ่าองค์จริงนะดูดูพระแท้ๆเนี่ยเห็นไหมพระถึงยุคเนี่ยของของปัจจุบันมีไหมแบบเนี้ยเห็นไหมครับคาบไขครบเลยไหมเนี่ย แล้วความที่บอกว่าพระถึงอายุเนี่ยเขาต้องเป็นสนิมเห็นไหมฮะอายุเป็นร้อยปีเนี่ยเขาต้องเป็นสนิมเห็นไหม ความเสื่อมเขามีแล้วไงไอตัวตัวกัน ตัวกันสนิมเขาเสื่อมไงเห็นไหมทุกอย่างเลยเป็นสนิมแล้วความซับซ้อนเชิงโลหะเห็นไหมเห็นไหมครับโลหะจะซับซ้อนกันเห็นไหมครับ ยิ่งมีอายุมากขึ้นน่ะยิ่งเห็นเยอะเพราะอะไรเพราะว่าโลหะเนี่ย อุณหภูมิหลอมละลายเขาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นอันไหนหลอมละลายได้เร็วเนี่ยเขาก็จะเย็นตัวได้เร็วเย็นตัวได้เร็วก็เซตตัวได้ก่อนพอเซตตัวได้ก่อนปุ๊บอันไหนที่ใช้จุดหลอมละลายที่สูงเนี่ยเขาก็เย็นตัวช้าพอเย็นตัวช้าปุ๊บเนี่ย มันก็ เย็นตัวที่หลังเขามันก็เกิด เกิดการเรียงตัวกันนะหนึ่งสองสามเหมือนกับเรียงตัวกันนะโลหะดีบุกทองดีบุกนิกเกิลตะกั่วทองแดงสังสัง สังกะสีทองแดงทองคำอย่างเงี้ย มันก็หลอมละลายแบบพูดง่ายๆคือหลอมละลายเป็น step เป็นชั้นไปอยู่ที่ว่า อันไหนจุดคลายตัวคลายความร้อน เย็นตัวได้เร็วกว่ากันนะฮะมันก็เลยเกิดการซับซ้อนเชิงโลหะนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนื้อของหลวงพ่อเงินเนี่ยถ้าผ่าไปแล้วเนี่ยเขาจะมีความซับซ้อนเชิงโลหะเลยฮะพระที่ได้อายุนะฮะไม่ใช่พระโลหะปัจจุบันถ้าโลหะปัจจุบันเนี่ยความซับซ้อนโลหะ น้อยมากแทบจะไม่มีเลยฮะเพราะเป็นโลหะใหม่นะฮะต้องเข้าใจนะฮะเห็นไหมแล้วก็ คราบไขมันเห็นไหมฮะเนี่ยคือไขแบบธรรมชาติดูนะฮะเนี่ยเนี่ยพระสังเกตดูไหมที่เขามาไล่กันเนี่ยกับพระที่ผมให้ดูอยู่เนี่ยเห็นไหมทำไม มันถึงต่างกันเยอะเลยทำไมร้อยกว่าปีไม่มีไขเลยเห็นไหมหรือว่ามีไม่มีความเสื่อมไม่มีเป็นสนิมไม่เป็นสนิมเลยเห็นไหมแต่อันนี้จะเป็นสนิมเห็นไหม เห็นไหมนี่คือความต่างไงที่เขาไม่เป็นสนิมแล้วก็ตึงคมน่ะเป็นเพราะพระฉีดไงฮะเข้าใจไหมฮะเป็นโลหะใหม่ เข้าใจยังครับเป็นโลหะใหม่โลหะยังไม่ถึงร้อยกว่าปีไงมันเลยไม่เป็นสนิมเห็นไหมเนี่ยโลหะที่เป็นสนิมร้อยกว่าปีเนี่ยมันต้องมีเนี่ยเห็นไหมความบอบช้ำเชิงกายภาพเห็นไหมเนี่ย ความซับซ้อนเชิงโลหะเห็นไหม โลหะต้องมีความซับซ้อนเห็นไหมฮะที่ผมบอกไง อุณหภูมิ จุดหลอมละลายไม่เท่ากันการเย็นตัวเลยไม่เท่ากันนึกออกไหมพอมันเป็นชั้นๆปุ๊บพอเสื่อมปุ๊บมันก็เสื่อมไม่เท่ากันอีกเข้าใจป่ะเห็นไหมเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่คือพระถึงอายุ พระถึงอายุเออเขาเรียกถึงอายุพระถึงยุคนะฮะยุคหลวงพ่อเงินนะฮะมีไหมครับเนี่ยตึงคมมีไหมคุณลองดูซิฮะ เนี่ยเห็นไหม ฉลาดกันได้แล้วเข้าใจไหมฮะฉลาดกันได้แล้วอย่าว่าว่าผมว่าพวกคุณนะ นะครับ นะฮะพวกคุณจะไม่ต้องโดนหลอกเขาไม่ต้องเสียตังค์เข้าใจไหมฮะเนี่ยเห็นไหมความซับซ้อนโลหะจะมีเต็มเลยไหมเนี่ย เห็นไหมครับ สั่นไปไหมเนี่ย เห็นไหมนะทุกจุดเลยไหมเนี่ย มีหมดฮะ ไอ้จุดที่ว่าเอาเอามาดูผมรู้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขยี้ให้ทีหลังนะฮะจอบเล็กจอบใหญ่แล้วพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาเดี๋ยวจะมาขยี้ให้นะฮะอันนี้ให้ดูนี้ไปก่อนนะฮะนี่คือพระที่เขาเล่นกันอยู่ปัจจุบันนะเห็นไหมคุณเห็นไหม เห็นความต่างหรือยัง ระหว่างพระที่เขาเล่นกันนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมคาบไขมีครบหมดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตื่นหรือยังครับตื่นหรือยังเห็นไหมมีไขด้วยเห็นไหมคาบคาร์บงคาร์บอนครบหมดเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพระถึงยุคมันต้องเป็นอย่างนี้ฮะร้อยกว่าปีฮะคุณต้องคิดดูร้อยกว่าปีฮะเนี่ย อันนี้กลางเกือบปลายนะฮะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ช่างชาวบ้านเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแต่เขาหลอมแล้วหลอมเริ่มหลอมดีแล้วไงเริ่มเริ่มเทหล่อเป็นแล้วไงเพราะช่วงแรกทดลองลองผิดลองถูกไงก็เลยเละแต่เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มเข้าแล้วยุคสู่ยุคยุคใกล้ยุคปลายแล้วไงเนี่ยเห็นไหมจะชัดเจนหมดเห็นไหมโลหะเนี่ยความซับซ้อนโลหะจะเยอะมากเห็นไหมฮะ เห็นไหมทุกจุดเห็นไหมฮะเห็นไหม แล้วมีทองด้วยนะทองผสมด้วยนะองค์เนี้ย เป็นขุยฮะผมดูแล้วนะในกล้องนี้อาจจะไม่แน่ใจว่าเห็นบ้างหรือเปล่าแต่คุณต้องสังเกตเอานะฮะแต่จำไขจำความซับซ้อนโลหะไว้เห็นไหมฮะเห็นไหมเนี่ย อันนี้มีทองคำผสมด้วยนะเห็นไหมแล้วรอยตะไบเห็นไหมเนี่ยจางๆไปเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมครับ นะครับโดนหลอกโดนอะไรได้ฮะแต่ เราต้องเจ็บเราต้องจำฮะต้องจำนะฮะอย่าอย่าโดนหลอกทั้งชีวิตนะฮะ นะฮะน้องบางคนบอกโอ้โหพี่ผมเล่นพระปลอมตั้งนานบอกมันจะไปเสียอะไรล่ะยังมีลมหายใจอยู่ก็มีความหวังหมดแหละนึกออกไหมเสียแล้วเสียไปอย่าไปสนใจมัน นะอยู่ปัจจุบันได้มากที่สุดคุณอยู่ปัจจุบันได้มากเท่าไหร่คุณก็เขาเรียกนิพพานระหว่างวันนะเนอะคุณก็มีความสุขมากเท่านั้นเนี่ยเข้าใจไหมฮะแล้วคุณอย่ามาคิดว่าโอ้โหสอนพระไปว่าไปด่าไป มันไม่เกี่ยวนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะผมไม่ได้ขุ่นมัวกับพวกคุณนะเข้าใจไหมฮะ แต่ถ้าผมไม่ออกมาอย่างเงี้ยหลวงพ่อเงินหายหมดเข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหมครับผมออกมาเทิดทูนหลวงพ่อเงินผมเอาพ่อเงินกลับบ้านหลวงปู่กลับบ้านนะฮะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องให้ลูกๆหลานนะฮะเพราะผมเอาหลัก โลหะวิทยามาจับนะฮะไม่ได้พูดลอยๆนะฮะการเกิดสนิมต่างๆ ความซับซ้อนเชิงโลหะหรือว่า เนื้อเหลืองอมเขียวเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยต้องมีทองคำเงินทองแดงนะฮะนี่คือตามหลักโลหะวิทยานะฮะ สิบสี่ เค คุณลองไปค้นข้อมูลดูได้เลยฮะ ผมพูดที่พูดด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ นะครับไม่ใช่บอกเล่าอย่างเดียวนะฮะ เห็นไหมเนี่ยความซับซ้อนโลหะต้องมีเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับคาบโครงคาบไข่เห็นไหมนี่คือพระที่ได้อายุเข้าใจไหมครับเนี่ยพระได้อายุต้องมีอย่างนี้ เห็นไหมครับ ชัดกันไหมเนี่ยผมก็ตาไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย สงสัยอาจจะตั้งสูงไปหน่อย ตั้งฐานสูงไปนิดนึงเดี๋ยว stop นิดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวต่ออ่าโทษนะครับต่อนะอ่าลองดูกันเห็นไหมฮะ มาดูกัน อ่าดูกันต่อนะฮะ อ่าส่องนิดนึง เห็นไหมครับ มันจะสั่นไม่ใช่หรอกเพราะนั่นเดี๋ยวสั่นฮะมี เอฟ ซี ทางบ้านบอกสั่น นะฮะเนี่ย เห็นไหมครับ ความซับซ้อนเชิงโลหะมันห่างไปไหมเนี่ย อ่า เห็นไหมครับเนี่ยความซับซ้อนเชิงโลหะเนี่ยพระได้อายุต้องมีอย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับ ฮะแล้วคุณเอาพวกที่ไล่ๆกันที่บอกว่าขายแปดล้านสิบล้านอ่ะถ้าบอกมีอย่างนี้คุณคุณมาให้ผมได้เลยแปดล้านสิบล้านอ่ะ มันจะไปมีได้ไงอ่ะนึกออกไหมฮะอันนั้นมันพระฉีด ฮะไอ้พระแบบนั้นพระฉีดนะฮะ เขาสั่งทำไปเฉพาะแล้วมันจะไปไปขายได้ไงฮะเอาของเอาของคุณเอาพระแท้ไปเนี่ยเขาก็ตีปลอมหมดแล้วฮะต่อให้เป็นพระองค์นี้ด้วยซ้ำเอาไปเนี่ยก็ตีปลอมหมดฮะ ฮะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยความซับซ้อนโลหะเนี่ยคุณเคยเห็นไหมล่ะพระแบบเนี้ย อายุเป็นร้อยปีไม่มีความเสื่อมเลยเหรอฮะไม่มีความเป็นสนิมเลยเหรอฮะโลหะมันจะไม่เสื่อมเลยเหรอมันจะตึงมันจะคมอย่างเดียวเหรอครับฮะผมถามหน่อยฮะ ฮะ แล้วเป็นน้ำเนี่ยเทลงไปเนี่ยคุณจะมาทำตำหนิได้ไหมต้องเหมือนกันไหมทุกองค์อ่ะเป็นงาน handmade ใช่ไหม สอนสอนให้คนแบบไม่เป็นเนี่ยไม่เป็นพระสอนเหมือนกับให้ให้โง่ไว้กดไว้ฮะสอนแบบกดไว้อะไม่ได้มีความจริงใจในการสอนเลย สอนก็สอนผิดๆนึกออกไหมฮะ เห็นไหมไม่ได้มีความตั้งใจในเขาเรียกว่าไม่มีความจริงใจในการสอนนะนึกออกไหมฮะ เนี่ยนี่พิมพ์แตกนะฮะเห็นไหมอาจจะทาบุญงัวไม่หนามาก หรือว่าเกิดความร้อนผิดปกติเลยแตกเนี่ยนี่คือความเป็นธรรมชาติแต่โลหะเห็นไหมความซับซ้อนโลหะเนี่ยพระที่ได้อายุเห็นไหมจะครบหมดเห็นไหมฮะแล้วคาบไข่เนี่ยไข่แท้ๆดูดีๆนะฮะ ตอนนี้ทำสนิมปลอมกันนะเห็นไหมสนิมแท้ๆสีเขียวเห็นไหมทองแดงฮะแล้วเป็นสนิมเขียวสนิมเขียวยันสนิมหยกถ้าอายุมากขึ้นจะเป็นหยกเลยเห็นไหมดูเอานะฮะแล้วความซับซ้อนเนี่ยคุณลองดูนะเนี่ยนี่ยุค ยุคกลางเกือบปลายเห็นไหมเนี่ยจะมีอย่างนี้ยิ่งถ้ายุคลึกๆเนี่ยดูนะดูดีๆนะฮะเดี๋ยวเทียบให้ยิ่งยิ่งลึกเนี่ยคุณยิ่งเห็นชัดเนี่ย เห็นไหมความบอบช้ำโลหะยิ่งเยอะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมความซับซ้อนโลหะยิ่งเยอะเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูอีกองค์ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวดู เนี่ยยุคต้นเหมือนโทษนะเมื่อกี้เมื่อกี้เอาพิมพ์นิยมมาเนี่ยยุคปลายุคต้นพิมพ์ขี้ตามาเหมือนกันเนี่ยคุณลองดูดิ เนี่ยยิ่งลึกความซับซ้อนโลหะความแห้งหดรัดตัวยิ่งเยอะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย มันตายตัวเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคุณจับหลักตรงนี้ไว้ให้ได้เลยเห็นไหมเนี่ย แต่อันดับแรกคือยุคปลายๆก็จริงอ่ะยุคกลางยุคปลายเนี่ยยังไงก็ต้องมีความซับซ้อนโลหะต้องมีความแห้งด้านต้องมีนึกออกไหมยิ่งลึกมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งแห้งด้านมากเท่านั้นเห็นไหมความซับซ้อนโลหะยิ่งมากเท่านั้นเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคุณจะบอกเป็นหนังไก่หนังอะไรก็ได้หมดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือยุคต้นอันนี้คือยุคต้นเลยนะฮะเห็นไหม คราบไข่นี่เป็นก้อนๆเลยไหมเนี่ยนี่ยุคต้น ของพิมพ์ชาวบ้านนะฮะยุคต้นนะฮะเนี่ยนี่คือยุคต้นเลยยุคแรกๆของช่างชาวบ้านเลยฮะเนี่ยให้คุณดูเห็นไหมเนี่ย ของเก่ามันต้องเก่าอย่างนี้ฮะเห็นไหมฮะเนี่ย ต้องเก่าอย่างนี้ เห็นไหมครับเนี่ยยุคต้นโลหะจะแห้งแล้วความแห้งด้านเห็นไหมเป็นหนังคางคกเลยหนังคางคกหนังไก่ก็แล้วแต่คุณจะคิดเห็นไหมเนี่ยก็พระแท้เหมือนกันในยุคกลางเกือบปลายเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมโลหะยังสู้ยุคยุคต้นไม่ได้แต่ความเก่ามันต้องมีลักษณะอย่างนี้เห็นไหมความเก่าต้องมีเห็นไหมความยับย่นย่อต้องมีความแห้งของโลหะต้องมีเห็นไหมความซ้อนทับหรือว่าซับซ้อนโลหะต้องมีเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยคราบสนิมคราบไข่เห็นไหมคราบขี้บงขี้บอนเห็นไหมครบหมดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเหมือนหนังไก่ไหมโอเคนะยี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับโอเคนะ อ่า น่าจะรู้คร่าวๆเลยนะครับโอเคนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอาหลวงปู่กลับบ้านด้วยกันนะฮะไอ้กลับวัดด้วยกันนะฮะเอาไปไว้วัดด้วยกันนะฮะอย่าบอกว่ามีแค่ห้าร้อยองค์เท่านั้นนะฮะ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ